Set your go, go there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 .
นี่เป็นการแสดงไฟนะคะในเมืองบรุสเซลส์นะคะ เขาก็จะแสดงไฟช่วงใกล้ปีใหม่แก๊สเขาจะโชว์ อันนี้ป้าก็นะคะ เดินรอบหิ้วของหนักแม่งสิบกิโล เดินล่อนเลย ครั้งแรกที่ได้ออกกลางคืนพอดีเพื่อนสาวพามาดื่มนะคะพี่น้อง ลุงไม้ปล่อย มีบริการดนะคะ นี่คนโอ้โห tourist เยอะค่ะพี่น้อง คาเฟ่ทุกคาเฟ่เต็มหมดเลยค่ะ เขาจะมีการแสดงทุกๆประมาณนะหนึ่งชั่วโมงหรือไม่ โอ้ ไฟสวย ต้นแก๊สบูมใหญ่มากกับพี่น้อง แต่ป้าอยู่ในมุมไกลนะฮะ คือเมืองเบลเยียมนะคะพี่น้อง ดูสิคะหนาวขนาดไหน อันนี้ออกไปนั่งดื่มข้างนอกนะคะ อากาศหนาวมากไม่ได้ถุงมือมาแต่ทนได้ค่ะ เราอยู่กับเมืองหนาวมานานไม่เป็นมีปัญหา หนาวก็พอทนได้ค่ะพี่น้องนะคะ ดูสิ สวยงามมากนะคะ เขาจะแสดงไฟสุดยอดเลยค่ะพี่น้องนะคะเป็นเมืองตึกเมืองเก่านะคะพี่น้องมีอายุ คืองานฝีมือเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยพี่น้องใครก็ต้องมาเที่ยวนะคะ
We go there.
อ่าโอเค นี่เราก็เข้านะคะ เป็นเอ่อเอ่อใต้นะคะ รีสอร์ทนะคะพี่น้อง เป็นย่านของ tourist นะคะ แพงมากแต่เราก็นะคะ ดื่มไม่ไรนานๆทีอุ๊ยนะคะ tourist เต็มเลยค่ะพี่น้องนะคะ ทีนี้มันเต็มข้างล่างเราต้องขึ้นข้างบนต่อปึ๊บมันเต็มค่ะพี่น้องเราต้องขึ้นข้างบนนะคะโอ้โหนี่เป็นร้านอาหารแบบอิตาเลียนนะคะพี่น้องมีอาหารแล้วก็ทั้งเครื่องดื่มนี้เราก็จะเป็นดูข้างบนว้าวจะได้ถ่ายทำริมหน้าต่างไม่มีเลยโอ้ได้มุมสวยพี่น้องได้มุมสวยได้มุมสวยอ๋อ thank you
นี่ตรงนั้นถ่ายได้เลย
อู้นี่เราได้อยู่ขึ้นข้างบนค่ะพี่น้องเห็นไหมกระจกไฟแดงขึ้นพอดีเลยกระจกไม่ค่อยสะอาดสักเท่าไหร่เออเห็นไหมคะเราได้เห็นมุมสูงโอ้สีแดงสุดยอดค่ะพี่น้องนะคะมาอยู่ข้างบนค่ะวันนี้มีบริการด <laughs> มีบริการดมาด้วย
บริการคุณมานู
บริการดไปไหนนี่อันนี้ผัวด้วยค่ะนี่อันนี้เออ
อันนี้เมีย
ผัวน้อย
เออปวดน้อย
ผัวน้อยอันนี้เมียหลวงค่ะเมียหลวง <laughs> พี่จอยผัวเมียหลวงค่ะไปไหนเขาก็บอกว่าเมียน้อยเขาอีสานกันเป็นแถวเลย
สวยมาก สวยมาก
วันนี้ซุ้มนิดนึงนะคะเห็นไหมหนาวพี่น้องคิดดูดิว่าป้าน่ะหนักมากกว่าสิบกิโลเดินล่อนเพราะอยู่ปักกิ่งไกลค่ะพี่น้องแกเลยช่วยหิ้วจนหลังโก่งเลย
ส้ม want to eat little bit something ที่นะ
No?
อันนะ
ส้มกินของกินเล่นเด
ก็คิดเล่นไงก็ด้วยกัน
แต่อีมาโนให้มันกินร้อนไป
กินเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้หนูเป็นเจ้าภาพเอง
อันนี้เดี๋ยว อุ้ย
พูดนะ
คุกกี้คุกกี้
Shrimp cookies.
เดี๋ยว
ค่ะคุกกี้ from Belgium หนาวมากๆ
พูดนะ
หนาวมากๆพาพาป้าส้ม
ปีนี้สาวขึ้นนะนี่รู้ว่าทำผมสวย
พาป้าส้มมามามาเดินออกกำลังขา
แบกมากกว่าเกือบสิบกว่ากิโล <laughs> อืมแฟนแกน่ารักพูดอะ <laughs> อุ้ยค่ะขนาดเลย ไปเมืองไทยเขาบอกว่า I love you I love you ว่าสั่นพูดแล้ว <laughs> เล่นกล้องเล่นกล้องพี่น้อง
Belgium food
อืม แกนิสัยดีแกไปไหนอู้เป็นบริการดีค่ะนะคะผัวสวานของศิลาพันผัวเฮาบ่ได้สนใจเด้เพราะยังไม่เป็นห่วงบอกเซลูมานูด้วยว่าซั่น
อื
เขาส่ง message มา
ม จ้ะ
โอ้
หรืออะไร หรือจะเอาอะไร
เดซาลามีน่ะซาลามีการ์ดอ่ะด้วยกัน mix
มันมีมันมีเนี่ยเดี๋ยวฟังก่อน
Mix. On soit mix.
mix she want มามา little one นะ
mix yeah
Ah, yeah, I can show.
he he can eat together also. Yeah, same same people have mix the small one like that ว่าซั่นว่า
โอ้พี่ พี่ พี่ไม่รู้อะไรอ่ะ
มันจะ mix มันจะมีบริกันด้วย มีข้างในเป็นกุ้งเป็นอะไรเนี่ย
อ่า
Et voilà.
mix
mix snack อะ snack mix อยู่
mix snack free she want like a mini uh, uh yeah a mix fry show
Attends.
โอ้
uh, she want me show
Cheese croquettes, shrimp.
Voilà voilà quelque chose comme ça
Attends. Non, mais attends, c'est. T'as
Bah un mix
mini, mini cheese croquettes, mini shrimp
เออ
yeah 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 yeah
croquettes.
Voilà c'est ça
Mais lequel?
that is good.
mix
Mais il n'y a pas de mix.
อ่าไม่มี mix
อ่า
มีแต่แยก
Frites, frites samouraï, patates douces,
เออมันจะเยอะนะถ้าสั่ง
onion rings. Ah, je sais pas si
เวลาเขาไม่ mix ที่นี่เขาไม่ mix
ก็มนูวัตถุชินครับเอสนะ
เอาเป็นเม็ดน่ะ
ก็เป็นเม็ดเม็ดอะไรกลมๆอะไรนั่นน่ะกินได้กินจะไปจ่อย
เออ ดูก่อนการ์ดของ
ซาลามิซาลามิ
การ์ดบุลอีเอ
Le quoi une... Bonsoir.
บอสว่าอะไรเลือกเอาจะเอาอะไร
Non, non, mais à votre aise, à votre aise.
เออ
Attends, attends, attends.
ลุกลุกลุก wait wait wait
Euh, ok. On peut encore commander les snacks ou pas?
เห็นไหมคนหล่อ
Pardon? On peut commander les snacks ou pas? Oui. Ok. Qu'est-ce que vous voulez boire, peut-être d'abord?
เออ for me tea please
Thé. Quoi comme thé?
เอ อ green tea
Green tea.
yes.
My boyfriend.
Des- des- oui.
<laughs>
Qu'est-ce- What do you want to drink? Ah, cric.
คลิกคลิก
Non, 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 une Lindemans. C'est une...
ลิน้ำมัน
euh,
Euh, c'est la morcelite.
la framboise.
Ah, framboise, framboise, c'est Lindemans.
Ouais, mais c'est la framboise. Une framboise. Et...
Can you look to to this camera?
Ouais.
It's from from uh, Thailand. So sending to Thailand.
Develop YouTube.
สวัสดีครับฝรั่งพูดได้
My boyfriend ดาลม I say. <laughs>
Et un demi de blanc.
Une demi-blanche.
He's
Et pour le, et le snack, je vous le donne. Ouais.
เขาพูดภาษาไทย
Vous pouvez mettre euh, ben, une portion de, de patates douces
เออ เขา อาจจะมีแฟนไทย ก็ได้ เพราะว่าอะไร
et ben, une portion de chaque au niveau croquette.
ที่นี่อ่ะคน ไทยเยอะ หล่อๆแบบนี้โอ้โหโดนฟันเล่นแน่
อย่าดูศพ
Ça, c'est les deux mélangés. C'est, ça, c'est à part, en fait.
ฝรั่ง
Donc, le duo mini, c'est les deux mélangés, en fait.
Parce que.
Si vous comprenez.
Ah, le duo mini croquette, oui.
Duo mini, c'est les deux ensemble et sinon, c'est un chaque.
Tu m'en, tu m'en.
How how many how many
Ouais, combien de. Ça, ça fait que ça fait
Euh, c'est
how many pieces?
une assiette comme ça avec des.
เนี่ยจะเห็นอยู่ It's okay นี่ so big.
It's okay, it's okay.
Ben, mettez, mettez un duo.
C'est pas un repas, quoi.
Un, un. Non, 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 c'est plus pour chipoter comme ça.
Dégustation, ouais.
Hi มง เช
Mettez comme ça et alors une, euh, une portion, mais les, les patates douces.
Une portion patate douce et une croquette euh,
เอ๊ะ
Ouais.
fromage?
I love you ภาษานี่เรียก
Non, non, croquette mixte.
Un mix, ok, ça va.
อะไรวะ
I love Je t'aime.
Et il y a moyen d'avoir samouraï en plus. Oui. Ben voilà.
Je t'aime.
Portion mix, euh, oui, ok. Portion cheddar,
Je t'aime, je t'aime ยัง
non, patate douce samouraï, patate douce samouraï.
Patate douce samouraï, ouais.
Je t'aime ยัง Je t'aime ยัง Handsome in the world. Je t'aime darling.
You speak Thai also อะ
อุ้ยหล่อมาก หล่อนะสาวๆอย่าอิจฉาป้าส้มนะคะหล่อนะ
เออตัวใหญ่ด้วยเลย
หล่อนะ หล่อนะ วันนี้ไม่ได้แต่งหน้าแต่งตาเสียดายอ่ะ ไม่ได้ตั้งใจเลยอ่ะ
ติดแก่เลย
เนี่ยคนเนี้ยเออ ไม่ได้ตั้งใจเลยไม่ได้แต่ง
She handsome man.
หน้า เสียดายเจียวหวาน <laughs> รู้เรื่องนี่ว่าเจียวหวาน
เล่นน้ำ
แกรู้เรื่องด้วยนะหัวแกผัวน้อยผัวน้อย ไปไหนนี่โอ้ยสุดยอดเลยนานแล้วไม่ได้เจอกันนานแล้วนะ เออ จริง ๆ แกก็ไม่ได้มา มีแต่พากันมา โรงเรียนปั๊บก็ต่างคนต่างไป <laughs> อุ้ย
God.
วันนี้เขาดูฟุตบอลค่ะ พี่น้องเขากินกันแต่ข้างล่างแน่นนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ
Néerlandais père.
By Embassy Thai Embassy ไม่รู้ time ago
ป้าส้มป้าส้มวางแผนไว้ วางแผนว่าวันเกิดตัวเองอ่ะ จะ พาจะพา
Long time ago.
เด็กนักร้องอ่ะ
I'm not yesterday with you, I think.
ไปยำเล่นสักหน่อยหนึ่งบุญแล้ว
Ah.
No, c'était avec toi, mais surtout quelques années.
นักร้อง นักร้องแบบ เยอะแยะอะไรอย่าง
Moi, j'en ai entendu qu'il y avait
เงี้ยจะพาไปยำ <laughs> นะคะเดี๋ยวจะไป
aussi, je sais pas.
You should something to eat for you.
เดี๋ยวจะ จัดจัดงานวันเกิด
Je sais pas.
สักสามสี่คนพอ
You should something. You should eat something.
<laughs> เนี่ ย
I don't want to get dr- you get drunk.
อืม
Oui.
I'm with the ส้มอ่ะแอเจลาติงตอง
No problem, no no ติงตอง
Bon, c'est toi tu ça.
no ติงตอง sleep here no problem. <laughs> อ่าวันดื่มวันนี้วันดื่ม school school
School, high school.
อืม คิดดูว่าที่นี่นะเมนูของเขาอ่ะเขาทำเป็นหนังสือพิมพ์อ่ะพี่น้อง เอาแล้วคนจะรู้ไหมว่านั่งอ่านหนังสือพิมพ์เมนูนะคะ ยุคไหนเนี่ย อ้าว
นี่นี่
Belgian food อ่าเขาทำ special เอ่อ
Bel- Belgium food.
อ่า อ่า Belgian food นั่นแหละ
Okay, this is beer.
เห็นไหมอุ
Beer.
้ย
เห็นไหม Voilà มีทุกอย่าง
เนี่ยครั้งแรกนะที่กูเห็นว่าเป็นเป็นหนังสือพิมพ์
Voilà นะแอลกอแอลกอฮอล์ Voilà เอ่อ
ทุกอย่างเลย
dessert dessert Voilà มีทุกอย่าง
เออ ไม่ไม่กูสนใจกูเบากูคนเออเชียว
เกี่ยว พูดมา พอบอก I love you ภาษามันหนีเลย
ซูมเอา เฮ้ยมี Chinese นี่หว่า คนนั้นกลุ่มนั้นคนไทยเปล่าวะ
เออกลุ่มไม้คนจีนมั้งไม่จีนก็เออฟังวิ
เฮ้ยเขาพูดภาษาไทยอยู่นี่
อ่า Thai people that
เฮ้ย คนไทยอ่ะกลุ่มเออกลุ่มคนไทย
ใช่เหรอ ใช่
เป็นกลุ่มคนไทย
เออใช่
Excusez-moi, monsieur.
Oui.
What, what tea would you, would you like?
Green.
Green tea.
Green tea.
You don't have green. I take black.
Black tea?
Black tea.
Eh?
You have black tea?
I want you. I want I want you.
Like your T-shirt. Black tea.
Okay, black tea. English
I want you.
Yes.
black tea, yeah.
I want you.
English black tea.
Et framboise et une blanche cinquante.
Yes.
Oui, c'est ça.
Et une frite cheddar avec
เขิน
Non, une frite samouraï.
samouraï. Frite samouraï.
Et alors le mix des deux croquettes.
Et une frite de croquettes.
Yes.
<laughs>
น่ารักอะตอนยิ้มมันน่ารักนะ
บอกพุท พูดนะ ยายจ่อยบ่ธรรมดาเด้สู
ไม่เอารออยู่
เอ็นเอ็นคนหล่อก็แบบแย่งกันแย่งกันเลยนะ <laughs> แย่งกันก็เลย
เท่าแล้ว เท่าแล้ว
สองยายนี่ล่ะไปใส่บ่ได้หรอก ลิ้นกับฟัน มีคนถามบอกเอ้าดีกันเลยบอกโอ้ยยังสี่ละลิ้นกับฟัน
เท่าแล้ว
ไปไหนก็ไปด้วยกันนี่แหละค่ะพี่น้องเออบ่ทิ้งดอก
เท่าแล้วเท่าแล้วรุ่นน้อง
เออคนประสาท
เป็นน้องพี่จอยนะส้มอ่ะ
จ้า น้องสาวค่ะ
You ด้วย you and you
เบิ่งได้ผมเลยเนี่ย
You and you.
เดี๋ยวต้องจะได้กูผมใหม่
younger than me. I'm a big sister. Maybe my size is too little, <laughs> but I'm a big sister.
อันนี้ก็ดื่ม โอ้โห ดื่มกรี๊บไปแก้วหนึ่งแล้ว หัวนะพรุ่งนี้ยังไงก็ <laughs> จะได้งดไลฟ์สด
แก้วที่สองกำลัง มา
Tick, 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 tick.
อืม
ยายส้ม
Ah no, they're selling the stuff. Okay.
อ๋อ from uh, balloon เนี่ย
No.
ป้าส้ม
Yeah, yeah.
ฮะ
แก้วที่สองกำลังมา แก้วที่สอง
<laughs> เนี่ยก็จะกินในรอบปีนะพี่น้องไม่ได้กินเลย ก็เลยลองดู วันนี้ก็เป็นวันฟุตบอลได้ออกมาข้างนอกก็เลยลองดื่มอยู่เพราะว่ามีโชเฟอร์ อ่าผัวน้อยไปส่ง <laughs> ผัวน้อยไปส่ง ก็เลยก็เลยเอามาดื่มสักหน่อยนึงค่ะ ชิวๆเพราะว่าลุงไม้ก็ไม่ได้อยู่ อ่า ยังไงก็เจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวก็นั่งชิวกัน คิดถึงทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ